ครับเมื่อกี้โปรโชว์ช็อตเข้าไปแบบว่า low shot ระยะ100 หลา100 หลาอาจจะมีจำลองว่าอาจจะมีต้นไม้ บังกรีนเรานะครับ ที่เราจะเล่น sand wedge หรือ lob wedge ไม่ได้ เราก็ใช้เหล็ก 10 หรือเหล็ก 9 นี่แหละครับ run ได้ตีให้พุ่งเข้าไปจุดตกก็ประมาณ 70 วิ่งอีก 30 นะครับ low shot เข้าไปนะครับลองไปฝึกดูครับ อาจารย์พีตีหลุดมาทางขวามาบังต้นไม้นะครับช็อตนี้ต้อง low shot ข้างบนเป็นไปไม่ได้เลยครับ ใช้เหล็ก 7 run นะครับ เราลองดูนะครับอาจจะจับ stroke หน่อยลูกอยู่สูง พอประมาณ 40 หลาแล้ววิ่งไปนะครับลองดูครับอาจารย์ โอ้สวยมากเลยครับ ย่ำเลยครับ เห็นไหมครับ